และเรามาเริ่มต้นเลยนะครับเหตุการณ์ที่เมื่อตอน 4:40 น.ที่ผ่านมา ตำรวจทางหลวงแล้วก็ตำรวจบางแคสนที่กำลังเจ้าหน้าที่หลายหน่วย จับกลุ่มรถซิ่ง ที่ถนนกาญจนาภิเษกเด็กแว้นนะครับ ช่วงเพชรเกษมบรมราชชนนี ตำรวจทางหลวงบางแคนำรถยกปิดถนนกาญจนาภิเษกสกัดจับเด็กแว้นแข่งรถคืนวันลอยกระทง
คืนลอยกระทงค่ะ คือตำรวจได้รับแจ้งจากประชาชนนะคะว่ามีกลุ่มวัยรุ่นแข่งมอเตอร์ไซค์กันบนถนนเสียงดังมากคืนวันลอยกระทงเกรงจะไม่ปลอดภัยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปกติที่แข่งกันก็หยุดนักขัตฤกษ์กับวันสำคัญเมื่อคืนนี้ก็ลอยกระทงปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นก็เอารถออกมาแข่งกันจริงๆค่ะแข่งกันอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกประมาณสัก200กว่าคันตำรวจโรงพักบางแคก็เลยสนธิกำลังกับตำรวจสน.คู่ขนานลอยฟ้ากองบังคับการตำรวจจราจรแล้วก็กู้ภัยกว่า50คนวางแผนจับกลุ่มลักษณะคือใช้วิธีเอารถยกมาปิดบริเวณสะพานข้ามคลองบางไผ่
ครับ
ถนนกาญจนาภิเษกช่วงเพชรเกษมมุ่งหน้าถนนบรมราชชนนีระยะทางก็สักประมาณกิโลกว่าเนี่ยค่ะปรากฏว่าก็ยังมีกลุ่มเด็กแว้นบางส่วนขับย้อนศรแล้วก็หนีไปได้นะคะเป็นร้อยคันเหมือนกันที่หนีไปได้ขณะที่บางคันก็เสียหลักพุ่งชนเหล็กกั้นข้างทางชนรถของชาวบ้านบ้างชนรถของตำรวจบ้างสุดท้ายตำรวจจับกุมได้ทั้งหมด28คนอันนี้เป็นจำนวนคนนะ28คนอายุก็15ถึง25ปีมอเตอร์ไซค์ยึดเอาไว้ได้38คันค่ะ แล้วก็ยังมีรถตู้อีกคันหนึ่งด้วยที่ใช้ขนอุปกรณ์แล้วก็ขนมอเตอร์ไซค์มาแข่งยึดรถตู้ได้อีก2คันนะคะ ก็แจ้งข้อหาไปค่ะ เดี๋ยววันนี้โรงพักหลักสองก็จะควบคุมตัวส่งศาลจังหวัดตลิ่งชันนะคะ
ผมเชื่อว่าเมื่อคืนนี้ท่านผู้ชมหลายท่านจะรู้สึกว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ ทางแถวสุขุมวิทกับพระรามสี่ ทีมงานเราแวกนี้ก็ยืนยันนะครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีเด็กแว้นอยู่เหมือนกันนะฮะ
มี ค่ะใช่เส้นสุขุมวิทนี่แหละ
ก็ใช้โอกาสคืนวันลอยกระทงนี่แหละน้องไบรท์
รวมตัวกันแล้วก็ซิ่งค่ะ
นะฮะ หลายจุดนะครับหลายจุดเมื่อคืนนี้ แว้น ซิ่ง รวมถึงจุดประทัดโยนตามจุดต่างๆท่านผู้ชมอาจจะแจ้งเข้ามาก็ได้นะครับว่าจุดไหนอย่างไรเมื่อคืนที่ผ่านมา นอกเหนือจากเรื่องเสียงพลุเสียงดอกไม้ไฟซึ่ง เราคงจะทำใจนะครับว่าปีหนึ่ง ตีสักครั้งหนึ่งนะฮะ